อร่อยไหม KFC อ่ะ
อร่อยมาก
<laughs> นะครับก็เริ่มแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับที่เราจะไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ19 วันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับผม ขอละกันนะครับวันนี้ถือว่าขอละกันขอให้ แชร์ไปอย่างน้อยๆสักคนละ1แชร์นะครับแชร์ออกไปก่อนนะครับแชร์ออกไปก่อนอย่างน้อยๆสักคนละ1แชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนิดนึงนะครับสวัสดีครับโอ้โหสุดยอดมากเลยคุณเข้ามาดูเยอะมากเลย1ท่าน <laughs> คนที่เข้ามาดูเป็นคนแรกคือไลลาเธอคิดบวกนะครับ ไลลาเธอคิดบวกเข้ามาดูเป็นคนแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีรางวัลให้ไลลาหน่อยไหมเนี่ย นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหากันผมฝากกดแชร์ด้วยนิดนึงนะครับฝากกดแชร์หน่อยนะฮะ โอเคสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้เข้ามาดูแล้วโอ้โหคนเยอะมากวันเนี้ยนิว
กี่ท่านครับ
สองท่าน
สองท่าน
สองท่านนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาต อีกสัก นาทีหนึ่งนาทีเดียวผมเริ่มเลยผมไม่รอใครนะครับผมตรงต่อเวลามากนาทีเดียวผมเริ่มเลยไม่รอใครโห มียอดใจมาดูด้วยอ่ะ
อืม
สุดาวนีอ่ะ <laughs> ของใครของใครของใคร
ฮะ
สุดาวนีสุดาวนีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอังเปาอังเปาได้เลยครับอังเปาเดี๋ยวจัดให้นะครับไลลาเธอคิดบวกนะครับเดี๋ยวจัดอังเปาให้ไลลานิดนึงนะครับไลลาเดี๋ยวมาเจอผมเดี๋ยว เอาอย่างนี้ดีกว่า19วัน16วันหลังจากนี้เนี่ยใครเข้ามาดูเป็นคนแรกแจกอั่งเปาดีกว่าโอเคไหม
แชร์ครบด้วย
แชร์ครบไหมต้องแชร์ด้วยนะเข้ามาดูแล้วต้องเข้ามาแชร์ด้วยนะแต่ว่าวันนี้ ไลลามาดูเป็นคนแรกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไลลาเนี่ยเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้สวัสดีครับขำอะไรน้องเฟิร์น สวัสดีครับทั้ง16 17ท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกสัก1นาที1นาทีผมเริ่มเลยผมไม่รอใครนะครับให้เกียรติคนที่มาก่อนเสมอนะครับใครมาที่หลังไปตามดูย้อนหลังกันเอาเองนะครับ วันนี้เป็นวันที่3ที่เราไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องนะครับใครเข้ามาแล้วผมฝากกดแชร์นิดนึงนะครับผมฝากกดแชร์นิดนึงนะครับ ฝากกดแชร์สักคนละ1แชร์2แชร์3แชร์4แชร์8แชร์10แชร์20แชร์ก็แชร์ไปตามนะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้เนื้อหาคืออะไรนะครับเนื้อหาของวันนี้คืออะไรเนื้อหาก็คือว่าเบื้องหลังของทุกๆความสำเร็จคือบุญแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้จงดำเนินชีวิตด้วยการมีเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้น1 1คือ1 1 1ท่านใช่ไหมครับโอเคสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง20ท่านนะครับ1นาทีพร้อมแล้วเริ่มเลยไปกันเลย3 2 1 action ไป action เองด้วย <laughs> นะครับเข้ามาแล้วผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์นิดนึงแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเลยนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับเข้าสู่เนื้อหาก็เลยกันเลยนะครับว่า วันนี้ในทุกๆความสำเร็จเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าบุญมันอยู่เบื้องหลังของทุกๆความสำเร็จนะ คำว่าสิ่งที่ผมพูดถึงบุญเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงศาสนาใดทั้งสิ้นนะ พูดในภาพรวมๆพูดในมุมรวมๆใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยพูดในมุมรวมๆจำที่ผมเคยพูดได้ไหมครับสิ่งที่ผมเคยพูดตอนนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเอาธุรกิจก่อนนะอยากสำเร็จในการทำธุรกิจหนึ่งต้องอะไรหนึ่งต้องมี5ถึงอยากสำเร็จในการทำธุรกิจนะหนึ่งต้องมี5ถึงต้อง มือถึงตาถึงทีมถึงเงินถึงสุดท้ายต้องมือถึง คนส่วนใหญ่เอ้ยบุญต้องบุญถึงข้อสุดท้ายต้องบุญถึงคนส่วนใหญ่บุญไม่ถึงก็เลยไม่ค่อยสำเร็จมีอะไรบ้างน้องนิวนะต้องมีตาถึงมือถึงใจถึงเงินถึงและสุดท้ายต้องบุญถึงคนส่วนใหญ่ถึงทุกอย่างแต่บุญไม่ถึงพอบุญไม่ถึงปุ๊บเนี่ยมันทำอะไรมันก็จะติดติดขัดขัด สมมุตินะคนที่ทำธุรกิจเดียวกับผมหรือว่าเปิดธุรกิจเป็นของส่วนตัวเปิดกิจการเป็นของตัวเองหรือว่างานประจำหรือว่าอะไรที่เราทำอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำแล้วแม่งไม่ค่อยสำเร็จสักทีวะคนอื่นเขาไปได้ไกลมากเลยแต่เราแม่งอยู่ติดอยู่ที่เดิมแบบขยึกขยักขยึกขยักจะไปดีไม่ไปดีไปดีไม่ไปดีหรือใครก็แล้วแต่ที่ทำธุรกิจเดียวกับผมเนี่ยสมมติว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะ พยายามทำทุกอย่างแล้วไปเรียนก็แล้วฟังผมพูดก็แล้วลงมือทำก็แล้วเต็มที่ก็แล้วฮอตก็แล้วเข้าแคมป์ก็แล้วสปอนเซอร์สุดชีวิตก็แล้วแต่มันยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่งผมแนะนำทำข้อสุดท้ายครับไปทำบุญซะ <laughs> ต้องไปทำบุญบ้างนะครับไป ให้ทานนะครับไปรักษาศีลเจริญทานภาวนาบ้างพี่น้องมุสลิมเราก็ไปให้ทานให้กับเด็กน้อยเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยต้องมี5ถึงใช่ไหมพี่จิ๊บ5ถึงก็จะมีตาถึง ตาถึง เงินถึงตาถึงเงินถึง อะไรนะ ทีมถึงใจถึงแล้วก็ต้องสุดท้ายบุญถึงคนส่วนใหญ่บุญไม่ถึงก็เลยไม่ค่อยสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของบุญว่า บุญเนี่ยมันเป็นเบื้องหลังของทุกๆความสำเร็จมันสอดคล้องกันหมายความว่าถ้าเราลองนึกภาพดูดีๆนะ ใครก็แล้วแต่ที่เวลาเราได้ทำบุญ ที่เราได้ทำบุญทุกครั้งที่เราได้ทำบุญเราจะรู้สึก โล่งใจเราจะรู้สึกสบายใจใจเรามันจะแบบว่า สว่างใจเรามันจะแบบว่ากระชุ่มกระชวยเราจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยเป็นคนดีนะเราเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญมานะใจเรามันจะปลอดโปร่งมันจะโล่งสบายมันจะจรรโลงใจนั่นแหละคือเทคนิคของความสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้พอเวลาทุกครั้งที่เราทำบุญเลยมันคือสโลแกนผมไม่รู้หรอกว่าบุญหน้าตาเป็นแบบไหนผมไม่รู้หรอกว่าบุญมีจริงไหมแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าทำบุญแล้วมันจะได้ใช้บุญตอนไหนแต่สิ่งที่ผมรู้อย่างเดียวคือทำบุญปุ๊บใจสะอาดปั๊บเลย ทำบุญปุ๊บจันลงใจปั๊บเลยทำบุญปุ๊บรู้สึกดีกับตัวเองปั๊บเลย เพราะฉะนั้นมันคือเบื้องหลังความสำเร็จทุกครั้งที่เรารู้สึกดีทุกครั้งที่เรารู้สึกสว่างทุกครั้งที่เรารู้สึกแบบฟินฟินกับตัวเองเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นคนดีนะฉันคือคนที่ทำบุญนะเวลาเราไปทำธุรกิจทำกิจการหรือเราเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันจะทำได้ดีอ่ะ พอนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยเรามาคุยกันถึงเรื่องบุญก่อน บุญเนี่ยคืออะไรมีอะไรบ้างผมเอาข้อมูลมานะครับนี่มีอ่านหนังสือนะครับผมอ่านหนังสือมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้กับพวกเราอ่านหนังสือแล้วเอาในหนังสือมาถ่ายทอดมีหลักฐานด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆสุ่มสี่สุ่มห้าพูดไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆสุ่มสี่สุ่มห้าสอนไม่ใช่นะครับทุกอย่างที่เอามาสอนไม่ได้คิดเองไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแต่เอาจากหนังสือมาสอนนะครับอ่านหนังสือมาแล้วเอามาสอนพวกเราเนี่ยเพราะฉะนั้น เรื่องของการทำบุญเนี่ย ข้อแรกเลยนะ ประโยชน์ของการทำบุญข้อแรกเลยผมไม่รู้หรอกว่าทำบุญแล้วจะรวยไหมแต่ข้อแรกเลยอย่างน้อยๆข้อแรกเลยนะมันจะทำให้กายวาจาและใจเราอะสะอาดได้ กายวาจาและใจเราจะสะอาดข้อที่สองเลยมันจะนำมาซึ่งความสุขทั้งหมดทั้งมวลเลยพอเวลาเราทำบุญใจเราสะอาดใจเราสว่างเราจะลงใจมันจะดึงดูดความสุขมันจะฟินฟินมันเหมือนเรื่องเดียวกับที่ The Secret พลังแห่งความเชื่อสอนเลยเมื่อจิตใจสะอาดเมื่อจิตใจร่าเริงเมื่อจิตใจแจ่มใสแล้วเราส่งคลื่นขึ้นไปว่าเราต้องการอะไรสิ่งนั้นจะตอบรับกลับมายิ่งเรามีความสุขมันจะยิ่งดึงดูดความสุขเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกพอนึกภาพไหมครับพอเวลาคนที่ไม่ค่อยทำบุญนะครับคนขี้งกคนขี้เหนียวคนขี้ตืด ได้เงินมาไม่รู้จักให้หรือว่า ไม่รู้จักทำบุญหน้าตามันจะบูดบูดบึ้งบึ้งทัศนคติมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หน้าตามันจะเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นแต่คนที่ทำบุญออร่ามันจะออกออร่ามันจะจับพอนึกภาพไหมข้อที่3เลย การทำบุญเนี่ยมันจะช่วยให้อะไรให้บุญเนี่ยติดตามตัวเราไปตลอดชีวิตเลย อันนี้ผมพูดเรื่องของความเชื่อผมก่อนนะบุญเนี่ยพอเวลาเราทำนะมันไม่ได้ได้แค่ชาตินี้นะแต่มันได้ชาติหน้าด้วย พอนึกภาพไหมมันจะติดตามตัวเราไปทั้งชาตินี้และชาติหน้าข้อที่4เลยบุญเนี่ยเราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนบุญเป็นของที่ไม่สามารถหยิบยืมกันได้เป็นของที่มันไม่สามารถแบ่งกันได้เป็นของที่มันไม่สามารถทำให้กันได้มันต้องทำเองอ่ะใครทำใครได้เลย นี่คือเรื่องจริงบุญนี่คือใครทำใครได้ไม่มีแบบมายืมนะแบบโค้ชปอขอยืมบุญหน่อยอยากรวยมากเลยไม่ได้นะครับ บุญใครบุญมันกรรมใครกรรมมันเวรใครเวรมันพอนึกภาพไหมครับมันเหมือนกับที่เนี่ยที่ หลวงพ่อโตสมมติอันนี้ขออนุญาตของไทยพุทธกันนะหลวงพ่อโตเนี่ยเวลาท่านนั่งเนี่ยท่านไม่ได้นั่งสมาธิท่านไม่ได้นั่งพนมมือใช่ไหมหลวงพ่อโตเนี่ยเวลาท่านนั่งท่านนั่งอย่างเงี้ยหลวงพ่อโตหรือหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโตเนี่ยเวลาท่านนั่งท่านนั่งอย่างนี้ใช่ไหมมันคือปริศนาธรรมปริศนาธรรมของท่านเนี่ยหมายความว่าท่านกำลังบอกกับพวกเราว่ากรรมใครกรรมมัน
หลวงพ่อโต
เหมือนกันครับบุญนี้ใครทำใครได้บุญใครบุญมันแล้วแต่เลยไปเลือกดูเองนะครับ แล้วเวลาทำบุญเนี่ยมันเป็นที่มาของทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวง มันเป็นที่มาของทรัพย์เราเวลาเราคิดเวลาเราอะไรเราจะสามารถดลบันดาลให้มันเกิดผลได้โดยง่ายเลยนะครับแล้วก็บุญเนี่ย มันจะสามารถสะสมได้ไปจนถึงแบบในวันที่เราแก่ใช่ไหมอาจารย์นิวนะที่แบบคนสมัยคนเฒ่าคนแก่เขาสอนกันเนี่ยว่าสิ่งที่มันน่าแปลกใจมากก็คือว่าพอเวลาเราอยู่อย่างเงี้ยอายุเท่านี้เราไม่ค่อยทำบุญเราไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาเราไม่ค่อยละหมาดเราไม่ค่อยอะไรแต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บเราชอบไปทำตอนเราแก่ตอนเราแบบรู้สึกว่ากูใกล้จะไปแล้วนะกูใกล้จะตายแล้วนะกูค่อยเข้าวัดกูค่อยทำบุญอะไรเงี้ยมันไม่ถูกเรานึกว่าไหมครับเพราะฉะนั้นทำได้ทำเลยนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่8นะข้อที่8ตรงนี้สำคัญมากเลยบุญจะเป็นเกราะป้องกัน พี่รู้สึกแบบนั้นนะน้องนิวนะบุญมันจะเป็นเกราะป้องกันภยันอันตรายสิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งมวลมันจะป้องกันไม่ให้ภยันอันตรายหรือสิ่งเลวร้ายเข้ามาทำลายร่างกายเราเลยอันนี้ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องความเชื่อพูดถึงเรื่องของบุญนะอันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆนะ มีคนเคยบอกผมว่ามีคนนะเคยบอกผมว่ามีคนพยายามพูดได้ไหม พูดเลยไหมน้องนิว
สักหน่อยหนึ่ง
สักหน่อยนะมีคนพยายามทำของใส่ผม คือทำให้ผมเจ็บอะจริงๆคือมีคนพยายามทำของใส่ผมหมายถึงว่าทำให้ผมเจ็บป่วยอะและให้ผมออกไปทำงานให้ผมออกไปทำธุรกิจไม่แบบทำธุรกิจไม่ได้ผมก็เลยเอ๊ะจริงเหรอวะผมก็เลยไปหาพระแถวบ้านอะไรเงี้ยเขาไปให้พระท่านรดน้ำมนต์แล้วพระท่านก็บอกผมว่าอะไรไหมพระท่านบอกผมว่าจริงๆแล้วโลกนี้ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกถ้าเรารู้จักทำบุญทำทานรู้จักนั่งวิปัสสนารู้จักนั่งสมาธิรู้จักเข้าวัดทำบุญ ผมก็บอกเฮ้ยเนี่ยแต่มันมีคนบอกผมมาจริงๆนะหลวงพ่อหลวงลุงมีคนบอกผมมาจริงๆว่าแบบเขาพยายามทำของใส่ผมอะไรลุงก็บอกว่าหลวงลุงเป็นพระนะครับท่านบอกว่าไม่จริงหรอก ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกถึงมีคนทำเราจริงๆก็ทำเราไม่เข้าหรอกถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีเรามั่นใจว่าเราทำบุญทำทานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะข้อนี้คือข้อสำคัญมากเลยคือว่าบุญเนี่ยมันจะช่วยคุ้มครองเราบุญจะช่วยให้เราอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างไม่ทรมานแล้วบุญมันจะสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมโค้ชปอพักหลังๆทำไม3คลิปมาคุยแต่เรื่องบุญคุยแต่เรื่องกุศลเพราะผมมีความรู้สึกว่า ข้อนี้สำคัญ มันคือเครื่องชี้วัดหลายสิ่งหลายอย่างนะ พอนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกใครที่อยู่ในช่วงหลุมดำของชีวิตใครที่อยู่ในช่วงแบบว่า หาทางออกของชีวิตไม่เจอนะไม่รู้จะทำยังไงหรือว่าทำธุรกิจเดียวกับผมแล้วก็ทำทุกอย่างแล้วขยันนะลุยนะเต็มที่นะสุดยอดนะเอาจริงมากเลยแต่ว่าไม่เกิดผลลัพธ์แนะนำครับไปทำบุญบ้าง <laughs> ถูกไหมน้องนิว นี่ผมกับน้องนิวพากันไปทำบุญตลอดนะครับแอบกันไปทำบุญตลอดถ้าพวกเราติดตามผมถ้าพวกเราเห็นเนี่ย ผมจะไปทำบุญตลอดนี่ผมก็กำลังจะมีบุญใหญ่ไม่รู้เนี่ยผมกำลังจะชวนน้องนิวไปทำอยู่ผมกำลังจะมีบุญใหญ่ก็ผมจะไปสร้าง เมนนะครับก็บอกผ่านพี่น้องไทยพุทธนะครับไม่ได้บอกผ่านพี่น้องมุสลิมนะครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับก็ผมกำลังจะไปสร้างเมนพอดีเมนเจอวัดวัดหนึ่งแล้วเมนพังไม่มีเมนเผาศพแล้วก็ผมเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าภาพในการไปสร้างเมนให้เสร็จหลวงพ่อท่านบอกว่าสร้างเมนเนี่ยมันใช้เงินประมาณ 1.6 ล้าน แล้วก็รู้สึกว่าหลวงพ่อท่านจ่ายไปแล้วประมาณ 600,000 เหลืออยู่ประมาณ 1 ล้านผมก็ตั้งใจว่าจะไปเป็นเจ้าภาพว่าจะ เป็นเจ้าภาพสัก400นะครับเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดล้อเล่น ไม่ใช่400ตั้งใจว่าจะเป็นเจ้าภาพแต่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นการทำบุญมันทำได้หลายแบบมันทำได้หลายอย่างครับท่านอยากจะทำบุญแบบไหนท่านทำเลยแต่บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบุญที่มหาศาลที่สุดบุญที่มันเป็นสุดยอดมหาบุญเป็นซุปเปอร์บุญเป็นอภิมหาของบุญเลยคือการทำบุญกับพ่อแม่ถูกต้อง ถูกต้องครับก่อนจะไปทำบุญที่ไหนอย่าลืมพ่อแม่อย่าลืมบุพการีครับหลายคนนะเอาตรงๆผมเห็นนะเอาจริงๆทำกับคงกับข้าว เอาเงินเอาทอง ไปเลี้ยงบ้านเด็กกำพร้าไปเลี้ยงบ้านพักคนชราแต่ลืมคนแก่ลืมพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นก่อนจะไปทำบุญที่ไหนก่อนจะไปทำบุญที่อื่นดูแลจุนเจือทำบุญกับพ่อกับแม่เราก่อน พอนึกภาพไหมครับแล้วก็ส่วนพี่น้องไทยพุทธท่านก็ลองไปทำทานดูบ้างให้ทานดูบ้างไปปล่อยนกปล่อยปลาแล้วรู้จักรักษาศีลบ้างถ้าศีล5ข้อมารักษาไม่ได้ทุกข้อก็เอาสักข้อ2ข้อโอเคไหม ผมเนี่ยเอาตรงๆผมรักษาศีลไม่ได้ทุกข้อเอาตรงๆผมพูดเลย ที่ผมออกมาพูดเนี่ย <coughs> ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนสุดยอดผมไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีผมก็เป็นคนสีเทาๆเหมือนกับท่านเลยแหละเป็นคนเทาๆไม่ได้ขาวสะอาด 100% แต่ศีลข้อไหนเรารักษาได้เราก็รู้จักรักษาบ้างข้อไหนมันรักษาไม่ได้ก็เว้นไปค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยๆฝึกกันไปโอเคไหมโอเคไหมน้องนิว แล้วก็ข้อที่3ถ้าเป็นพี่น้องไทยพุทธเราก็รู้จักเขาเรียกว่ารู้จักเจริญภาวนาบ้างก็คือนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองบ้างพอนึกภาพไหมครับส่วน พี่น้องมุสลิมพี่น้องมุสลิมก็ง่ายๆตรงตัวครับบ้านเด็กกำพร้าเยอะแยะเลยครับท่านลองไปทำบุญดูครับ มุสลิม มัสยิดที่เขากำลังสร้างท่านลองไปช่วยเขาบริจาคไปทำบุญกับเขาดูครับไปบริจาคเงินให้กับมัสยิดไปบริจาคเงินให้กับโรงเรียนดูบ้างครับหาเงินได้ได้มากได้น้อยไม่สำคัญทำบุญมากทำบุญน้อยไม่สำคัญครับสำคัญว่าใจตอนที่ทำอ่ะจะลงใจหรือเปล่าตั้งใจทำหรือเปล่าหรือทำเพราะหวังผลอะไรกลับมาเพราะฉะนั้นเวลาทำบุญมันต้องตั้งใจทำมันต้องจริงใจทำบุญ1 บาทกับ1 ล้านได้บุญเท่ากันแต่โอเค เรื่องของผลประโยชน์หรือหมายถึงว่าเรื่องของสิ่งที่เขาจะเอาไปลงทุนหรือว่าไปพัฒนาบูรณาการเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันแต่เรื่องของบุญได้เท่ากันถ้าใจเรานะถ้าใจเราสะอาดถ้าใจเราสว่างถ้าเราทำอย่างตั้งใจนะแล้วเราทำแบบไม่ได้คาดหวังอะไรกลับมาเนี่ยได้บุญเท่ากันแหละนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมเราลองไปดู บ้านเด็กกำพร้าเยอะแยะนะครับเราลองไปดูเราลองไปละหมาดดูเราลองไปทำบุญกับมัสยิดดูลองดูนะครับทำแต่ก่อนจะไปทำกับใครก็ทำกับพ่อกับแม่เราด้วยนะครับ ถัดมาเลยคือเรื่องของการ <coughs> มันคือเรื่องของการจงดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายทีนี้ผมกำลังจะบอกกับพวกเราทุกคนว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายชีวิตเราจะเลื่อนลอย เราจะไหลไปตามอารมณ์เรื่อยเปื่อยเราจะไม่มีสติมากพอที่จะประคองให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในร่องทางหรือลู่ทางของความสำเร็จ นั่นหมายความว่าพอเวลาเราตั้งเป้าหมายผมไม่ได้อันนี้คือผมคุยแบบกลางๆนะคือท่านไม่ต้องตั้งเป้าหมายเป็นรวยแบบ10ล้าน100ล้านพันล้านหรอกการตั้งเป้าหมายมันง่ายนิดเดียวตั้งเป้าหมายอันดับแรกเลยง่ายๆนะตั้งเป้าหมายมีวินัยกับตัวเองก่อน นี่คือเรื่องจริงเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเรารู้สึกว่าเราอ้วนไป เรารู้สึกว่าเราอ้วนไปเราลองตั้งเป้าหมาย ฉันจะแกว่งแขนวันละ100ครั้ง ทุกวันก่อนนอนเนี่ยเป็นเป้าหมายเล็กๆถ้าท่านทำได้ท่านสำเร็จคือเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้วัดของความสำเร็จถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราจะไม่รู้เลยว่าจุดไหนที่เราสำเร็จจุดไหนล่ะที่เขาเรียกว่าจุดวัดความสำเร็จเราจะไม่รู้ไงแต่ถ้าเรามีเป้าหมายเราบอกว่า1เดือนนี้ฉันจะแกว่งแขนทุกวันวันละ100ครั้งถ้าเราทำได้ทุกวันจริงๆอันนี้เราสำเร็จในเป้าหมายยังแค่นี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราสำเร็จในเป้าหมายอ่ะเขาเรียกว่าสำเร็จจนเคยชินอ่ะแล้วลองตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยหนึ่งสิวะ เข้าใจความหมายไหมแต่บางทีบางครั้งบางทีพวกเราตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปพอเวลาทำไม่ได้พอเวลาทำไม่ได้ปุ๊บมันเหนื่อยมันท้อมันเฟลพอเวลาทำไม่ได้ปุ๊บมันเหนื่อยมันท้อมันเฟลมัน drop ลงพอมัน drop ลงปุ๊บการที่เราจะมีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งมันยากเพราะมันต้องใช้กำลังใจมหาศาลเพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายเลือกเล็กๆยกตัวอย่างเช่น ฉันตั้งเป้าหมายฉันจะตื่นเช้า 7 โมงเช้า1 ปีเต็มอะไรเงี้ยหรือง่ายๆก่อนก็ได้1 เดือนเต็ม1 เดือนเต็มนี้ฉันจะตื่นเช้าทุกวัน 7 โมงเช้าฉันจะตื่นคือตื่นมาทำอะไรไม่รู้อะแต่ 7 โมงเช้ากูจะตื่นแล้วถ้าเราตั้งเป้าหมายแบบนี้แล้วเราทำได้เราสำเร็จในเป้าหมายเราก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรโอ้ยเราแม่งเก่งว่ะ เราจะยิ่งมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นเฮ้ยเราทำได้ดีกว่า เราทำได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราลองตั้งเป้าหมายดูเล่นๆเล็กๆเช่นวันนี้พอเราทำธุรกิจหรือเราทำงานประจำอะไรก็แล้วแต่ เราจะมีรายได้หรือไม่มีรายได้ในวันนี้ก็แล้วแต่ท่านลองตั้งเป้าหมายดูไปซื้อกระปุกออมสินเล็กๆมากระปุกหนึ่ง แล้วท่านก็ตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะหยอดกระปุกเนี่ยวันละ100 บาทวันนี้มีรายได้หรือไม่มีรายได้ไม่รู้แต่ฉันจะหยอดกระปุกวันละ100 บาททุกวัน ทุกวันก่อนนอนฉันจะหยอดวันละ100เป็นกระปุกที่ตั้งอยู่บนหัวนอนเราวันละ100สิ้นเดือนเรามีเงินเก็บเท่าไหร่ 3,000 บาท เงิน 3,000 บาทน้อยไหมโคตรน้อยนะแต่มีความรู้สึกว่าอะไรมีความรู้สึกว่าเอา
ไม่ สำเร็จ สำเร็จ
ก็สำเร็จแล้วแล้วก็ลองคิดดูดีๆปีหนึ่งที่ผ่านมามีตังเก็บเป้า 3,000 อะ ที่เป็นเงินเย็นของตัวเองไม่มีแต่พอตั้งเป้าหมายปุ๊บเฮ้ยมันมีไงพอนึกว่าไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายจากเรื่องเล็กๆแล้วก็เทคนิคในการตั้งเป้าหมาย
อืม
ผมแชร์ไปในโลกของธุรกิจและท่านไปหาดูเอาเองไปหาดูเอาใน Facebook แต่การดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายด้วยความถูกต้องและความสุจริตเนี่ย ในอาชีพของเรานะไม่ใช่ว่าตั้งเป้าหมายแล้วไปโกงกินเข้ามาไม่เอานะไม่เอาแบบนั้นนะแล้วเราจะต้องวางแผนด้วยเราจะต้องมีแผนการของเราเนี่ยแผนการของเราเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น แล้วการต้องมีการเตรียมการที่ดีและมีความอดทนอย่าละทิ้งกลางคันเด็ดขาด1ตั้งเป้าหมาย2มีแผนการที่ดีมีแผนการที่ดีที่จะลงมือทำให้สำเร็จในเป้าหมายแล้วก็เตรียมความพร้อมกับตัวเองฟิตร่างกายทำบุญทำทานทำร่างกายให้สดชื่นแจ่มใสทำจิตใจให้สว่างทำจิตใจให้สว่างแล้วก็ออกไปลงมือทำทำแบบไหนทำสุดชีวิตทำแล้วอย่าเลิกพอนึกว่าไหมทำสุดชีวิตอย่าเลิกกลางคันเด็ดขาดจนกว่ามันจะสำเร็จพอนึกว่าไหมครับแต่บางครั้งบางคนเนี่ยคนเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยบางอย่างที่ผมบอกบางทีไปตั้งเป้าหมายใหญ่เกิน พอตั้งเป้าหมายใหญ่ไปแล้วมันทำไม่ได้พอทำไม่ได้ปุ๊บมันท้อมันเหนื่อยมันเลิกมันไม่อยากมันไม่กล้าตั้งเป้าหมายถัดไปเพราะจะมีความรู้สึกว่าพอตั้งต่อปุ๊บรอบถัดไปมันคงไม่ได้เหมือนเดิมแล้ววะมันจะรู้สึกแบบนั้นแต่เราลองตั้งเป้าหมายจากเรื่องเล็กๆแล้วค่อยๆใหญ่ขึ้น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 เหมือนสมัยก่อนผมตั้งเป้าหมายสมัยก่อนเนี่ยพวกเราพอจะรู้ไหม สมัยก่อนผมหนัก73นะเอ้ย74นะน้ำหนักผมเนี่ย แล้วก็มีคนรู้สึกว่าทุกคนอ่ะบอกว่าโอ้โหโค้ชปอหนัก74นี่คือโอเคแล้วดูแบบล่ำซำดูแบบตัวใหญ่แต่ตัวเราอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุ28 29แล้วเราลงพุงไม่ได้เราอยากเป็นเราอยากหล่ออ่ะเราอยากเป็นเอกบุรุษอ่ะเราอยากดูดีเราอยากตัวเล็กเราอยากหุ่นเพียวเราอยากจะแบบใส่เสื้อผ้าสวยอ่ะ ท่านลองนึกภาพดูนะผมตั้งเป้าหมายตอนนั้นว่าผมจะเดินวันละ1ชั่วโมง ผมจะเดินวันละ1ชั่วโมง1เดือนเต็มแล้วผมก็ทำมันจริงๆนะเดินวันละ1ชั่วโมงเดินในลู่วิ่งอ่ะ เดินเดินเดินทุกวันวันละ1ชั่วโมงเหนื่อยแค่ไหนผมก็จะเดินกลับมาจากทำงานประชุมเสร็จ จัดประชุมเสร็จจัด HM เสร็จเหนื่อยแค่ไหนผมก็กลับมาผมก็เดินเดินเดิน แล้วผมใช้เวลาเดือนหนึ่งน้ำหนักลดจาก74เหลือ60เหลือ65แล้วผมก็ประคองน้ำหนักตัวเองให้เหลือ65ตอนนี้น้ำหนักผมเหลือ65หายไปประมาณ7โล8โล 7 โล 8 โลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายจากเรื่องเล็กๆก่อนแล้วเราทำเรื่องเล็กๆให้มันได้แล้วค่อยขยายใหญ่ขึ้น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 แต่บางทีเนี่ยพวกเราหลายคนเนี่ยที่เข้ามาทำธุรกิจบางทีก็จะมีความรู้สึกว่า ตั้งเป้าหมายเอ้ยฉันอยากมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนเป้าหมายเรื่องเล็กๆท่านยังทำไม่สำเร็จเลย เอาจริงๆเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยอยากจะมีเป้าหมายกับชีวิตนะตั้งเป้าหมายกับชีวิตนะเอาตรงๆไปตั้งเป้าหมายจากเรื่องเล็กๆก่อน ตั้งเป้าหมายจากเรื่องเล็กๆแล้วทำเรื่องเล็กๆให้มันสำเร็จแล้วมันจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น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  แล้วถ้าสมมติว่าท่านอยากตั้งเป้าหมายว่าอยากจะสำเร็จในชีวิตอยากจะมีรายได้เดือนละ 100,000 บาทท่านลองนึกภาพใหม่ผมบอกให้ตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผนหาวิธีลงมือทำอ่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ลงมือทำห้ามเลิก คำถามคือวางแผนหมายความว่า บางคนนะที่เข้ามาดูผมตั้งเป้าหมายฉันอยากจะมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนแต่ท่านยังนั่งทำงานประจำอยู่เลยแล้วท่านก็รู้อยู่แล้วว่างานประจำที่ท่านทำมันทำให้ท่านไม่ได้เดือนละแสนแล้วมันจะได้ยังไงสุดท้ายมันก็เป็นแค่เป้าหมายเลื่อนลอยเป็นแค่เป้าหมายเลือนลางเป็นแค่เป้าหมายที่มันไม่มีทางไปเป็นไปได้เพราะเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าทำมา20 ปีมันไม่เคยได้เพราะฉะนั้นในอนาคตมันก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเรามีเป้าหมายเราช่วยดูเครื่องมือในการลงมือทำด้วยอย่างสมมุติว่าพี่น้องเดอะเจมคนที่ทำธุรกิจเดียวกับผมตั้งได้ไหมอย่างนี้ตั้งได้เพราะธุรกิจเดอะเจมสามารถทำเงินให้กับท่านเดือนละแสนได้ที่เหลือก็คือท่านตั้งเป้าหมายเดือนละแสนวางแผนเตรียมความพร้อมกับตัวเองฟิตร่างกายไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้นะแล้วก็ทำบุญมีบุญเป็นเบื้องหลังคอยผลักดันให้ตัวเราสำเร็จทำจิตใจให้สะอาดสว่างกินอาหารที่มีประโยชน์อยู่ในบ้านที่ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยเลิกคบเพื่อนชั่วให้คบเพื่อนดีถูกไหมแล้วที่เหลือมันก็สะอาดตัวมันเบาแล้วก็ออกไปลงมือทำแล้วก็อย่าเลิกทำแล้วอย่าเลิกทำจนกว่าจะสำเร็จทำไปเรื่อยๆอีกนิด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 สุดท้ายท่านสำเร็จมีรายได้เดือนละแสนแหละ พอนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่ผมพยายามถ่ายทอดในวันนี้ก็ผ่านไปแล้ว20 นาทีได้ไหม โอ้โหไวมากเลยเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูนะครับทั้ง35ท่านก็ ผมฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลฟ์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับเนื้อหาในวันนี้มีอะไรบ้างบุญคือเบื้องหลังของความสำเร็จถ้าทำทุกอย่างแล้วมันไปไม่สวยมันไปไม่รอดมันรู้สึกขมุนขมัวกับชีวิตก็ลองไปทำบุญดูบ้างนะครับแล้วก็ผมบอกประโยชน์ไปแล้วว่าการทำบุญมีประโยชน์อะไรบ้างพวกเรารู้ว่าเราการทำบุญมีประโยชน์แต่อารมณ์ประมาณว่าดีชั่วรู้หมดแต่กูอดไม่ได้จริงๆ ก็แล้วแต่เราเลยชีวิตเราผมไม่ว่าใครแล้วก็จงดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายนะครับถึงแม้ท่านไม่ได้ทำธุรกิจกับผมถึงแม้ท่านไม่ได้ทำธุรกิจ เดียวกับผมถึงแม้ท่านจะเป็นทำงานประจำ เป็นคุณครูพยาบาลทหารตำรวจหรือท่าน วันแรกท่านเอาไปทำวันที่2ท่านเอาไปทำวันที่3ท่านเอาไปทำผมมั่นใจว่าชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอน 100% แล้วมีโอกาสได้พบกันใหม่นะครับวันนี้ฝันดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับ